สวัสดีเราวัยรุ่นสุดโจสปอยหนังโคตรโม้วันนี้อยู่กับภาพยนตร์ที่เป็นตำนานของเหล่าเด็กน้อยไม่อยากจะโตอย่างเจ้าแผนกับนางเวนดี้ปี 2023 ที่ดราม่าหนักตั้งแต่หนังยังไม่ทันฉายก็รอซะวกวกวกเต็มที่เลย <laughs> เอาเป็นว่าตัวหนังจะเป็นยังไงกดไลค์ก่อนฟังกระปอยกันได้เลย เรื่องราวของไอ้แผนเวอร์ชั่นปี 2023 นี่นะครับมันได้เริ่มขึ้นณที่บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ครอบครัวหนึ่งที่มีลูก3คนกำลังวุ่นวายอยู่กับการจัดของเพื่อให้ลูกสาวที่มีนามว่าเวนดี้ได้ออกไปหาความรู้ณที่โรงเรียนเตรียมอุดมเพราะตอนนี้เธอเข้าสู่วัยกำลังจะเป็นสาวแล้ว ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่อยากไปหรอกนะครับเพราะว่าคิดถึงชีวิตตอนเป็นเด็กที่มีคนคอยเช็คและโอเอาใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับน้องทั้งสองคนของเธอที่ตอนนี้กำลังเล่นต่อสู้สวมบทเป็นตัวละครในนิทานชื่อดังที่มีชื่อว่าปีเตอร์แผนกับกัปตันฮุกเวนดี้เห็นอย่างนั้นจึงเข้าไปร่วมแจมด้วยโดยโดดไปช่วยน้องชายที่รับบทเป็นปีเตอร์แผนและกำลังจะพ่ายแพ้ให้กับกัปตันฮุกแกต้องมาเจอฉันคือจืดเพลงดาบตะวันหน้าที่ร่ำเรียนมาจากบัวผันฟันยาบจนทั้งสองคนเนี่ยไปพลาดท่าดาบไม้ลอยละลิ้วไปชนกับกระจกแตกดังบุเล้งจึงทำให้คุณพ่อของเธอโมโหหนักมากเขารีบวิ่งขึ้นมาและตอบว่าลูกทั้ง3คนนี่เป็นฝีมือใครทำไมทำตัวอย่างไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าจอนน้องชายก็มองไปหาพี่สาวทำให้คุณพ่อเนี่ยรู้ทันทีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของนางเวนดี้แน่นอนก็เลยด่าเธอไปชุดหนึ่งที่โตเป็นสาวแล้วยังเล่นเป็นเด็กหัวหมวยอยู่ได้ เอาดาบมาเก็บก่อนที่แม่สาวเวนดี้ของเราจะรีบวิ่งไปหามุมเงียบๆก็จะแอบหยิบเอาต่างหูของคุณแม่มาสวมดูไปก็สวยดีนี่หว่าทันใดนั้นคุณแม่มาเห็นลูกก็แบบอ้าวลูกโตเป็นสาวแล้วนะรู้จักรักสวยรักงามนะเป็นเรื่องปกติแต่เวนดี้เนี่ยไม่อยากโตเธออยากเป็นเด็กน้อยจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หมดความสนุกไม่มีคนเอาใจไร้คนสมเพชคุณแม่ก็พยายามจะสอนลูกสาวนะครับว่าคนเราเนี่ยจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ไม่มีใครเป็นเด็กตลอดไปหรอกนะซึ่งไม่ว่าจะพูดยังไงเวนดี้เนี่ยก็มานอนคิดว่าฉันไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ฉันอยากอยู่อย่างเงี้ยคุณแม่ก็เลยเอาโอ้ยเลี้ยงลูกมาไงไม่รู้ก็เลยร้องเพลงกล่อมเด็กเนี่ยครับให้เธอฟังจนพวกเขาทั้งหมด3หน่อเนี่ยหลับปุ๋ยลงในค่ำคืนนั่นเองจู่ๆภายด้านนอกก็ได้มีวิญญาณร้ายเอ้ยไม่ใช่ได้มีตัวอะไรสักอย่างบินหย่อยๆมาเพื่อหาทางเข้าจากหน้าต่างมันค่อยๆกระยุกกระยุกจนมันซุกเมื่อถึงตู่เวนดี้ละอองที่หลุดออกมาจากปีกของสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ล่องลอยไปโดนที่ตัวของแม่นางเวนดี้จนเธอเนี่ยค่อยๆปลิววิววิวขึ้นไปกลางเพดานเหตุการณ์นั้นทำให้พวกน้องๆช็อกโลกเป็นอย่างมากพวกเขาตื่นขึ้นมาและจับปีศาจตัวนั้นไว้ก่อนที่น้องคนสุดท้องจะตะโกนบอกกับพี่สาวว่าพี่ลอยขึ้นไปวิว เดี๋ยวนะที่กูละเมอลอยได้เลยไม่นะนี่มันไม่จริงไม่มีคนปกติที่ไหนเขาละเมอลอยหรอกทุกคนเนี่ยก็สับสนเป็นอย่างมากเลยครับจนเวนดี้พี่สาวไปขอดูว่าน้องชายอย่างไอ้เจ้าจอนเนี่ยมันกำหำเอ้ยมันกำอะไรไว้พอเขาคายมือออกมาก็ทำให้ทุกคนเนี่ยขวัญกระเจิงเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเรืองแสงได้ด้วยไม่ใช่หิ่งห้อยแน่นอนฉันว่ามันจะต้องเป็นหิ่งหวดแน่ มีด้วยเหรอวะกูเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละแต่แล้วจู่ๆชายลึกลับก็โผล่มาจากหน้าต่างพร้อมกับใบมีดที่มีแสงสว่างแวววาวกระทบกับแสงจันทร์หยุดนะจะทำอะไรอ่ะปล่อยสหายฉันเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าเด็กคนนี้นะครับก็คือบักแผนนั่นเอง เรียกซะเสียเลยไอ้บักแผนปีเตอร์เนี่ยนะครับมันได้มาที่นี่เพื่อจะชวนพวกเขาไปดินแดนลึกลับพร้อมกับมาตามหาเงาของตัวเองที่หายไปด้วยเอ๋เธอมาตามหาเงาของตัวเองเหรอใช่เงาของฉันมันหนีเที่ยวอ่ะก็เลยทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสับสนเป็นอย่างมากวันนี้กูดูหนังซีเรียสและดูหนังเด็กน้อยอยู่วะเนี่ยพอไอ้เจ้าแผนมันเล่นค้นห้องสมุนอุยปุยถ้าแม่ฉันเกิดมาเห็นอีกแล้วก็รับรองว่าโดนสวดอีกแน่ค่อยๆค้นได้ไหมเดี๋ยวหัวใจวายกันพอดีและสุดท้ายเจ้าแผนก็เจอเงาของตัวเองจริงๆแต่ทว่ากว่าที่ว่าจะได้เงาเก่าคืนมานั้นก็ทำให้ตีนของเขาเนี่ยถึงกับบาดเจ็บเวนดี้จึงไปเอาเข็มเย็บผ้าเนี่ยมาเย็บเงาให้เขาติดกับถุงเท้าแต่ปีเตอร์แผนมันกลัวเกินไปเธอจะแทงฉันเหรอไม่แต่สิ่งนี้จะช่วยเธอได้ไอ้แม่นางปีศาจตัวจิ๋วเนี่ยก็พยายามห้ามเพราะนึกว่านางเวนเนี่ยจะไปทำร้ายบักแผนเข้าแต่ปีเตอร์แผนก็พยายามบอกเธอว่าเวนดี้มีเจตนาดีปีศาจเองก็ทำหน้าแบบบ่นๆนะครับจุกกิ๊กจุกกิ๊กแต่เวนดี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องพร้อมกับถามแผนว่าไอ้ตัวเฮียนี่พูดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเธอพูดอะไรระวังหน่อยคำพูดคำจานี่มันหนังเด็กนะไอ้ตัวเนี้ยมันชื่อว่าติงเกอร์เบลติงเกอร์เบลวันดะคนละเฮลรู้จักไหมอ๋อแต่ที่กูเคยเห็นมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าและอีกอย่างนะเจ้าเนี่ยมันคือเพื่อนฉันไม่ใช่ปีศาจเป็นนางฟ้ารู้จักไหมเนื่องจากว่าทุกคนไม่เคยเห็นนางฟ้านะครับก็เลยเชื่อนางฟ้ามันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะแถมดูเหมือนว่าไอ้ปีเตอร์เพนจะรู้จักเวนดี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะตัวของเขาเนี่ยแอบเฝ้ามองเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นกูตายนี่แผนมึงเป็น stalker เนี่ยอ้าวว่าไปนั่นฉันอยากช่วยอยากพาเธอไปจากที่นี่แต่ว่าระวังให้ดีเธอจะแทงถูกหัวใจฉันโจนเห็นอย่างนั้นก็ร้องว้าวหัวใจนางอยู่ที่ตีนเหรอเจอใช่เคพวกเธอไม่มีหัวใจอยู่ที่ตีนกันเลยเอาล่ะครับเป็นคุณจะตกใจฝ่ายไหนไมเคิลน้องเล็กก็บอกว่า
เวลาที่ตุ๊กตุ่นหมีผมมาเจ็บแม่จะจูบตีนมัน ความเจ็บปวดก็จะหายไป
บักแผนปีเตอร์ได้ยินอย่างนั้นก็อยากจะได้จูบบ้างว่าแต่จูบคืออะไรเหรอเธอช่วยจูบฉันได้ไหมเวนดี้เวนดี้เนี่ยก็หน้าซีดเลยนะครับว่าถ้าไม่รู้ว่าจูบคืออะไรแล้วจะพูดมาทำไมวะและด้วยความที่เขาไม่รู้ความหมายเวนดี้ก็เลยโกหกไปว่าจูบเนี่ยก็คือเฮียอะไรวะเนี่ยคุณไม่รู้จักเอาเป็นว่าฝาขวดก็แล้วกันนี่ทนายพกจูบไว้นายจะหายเป็นปลิดทิ้ง <laughs> ซึ่งเมื่อแผนรับมันมาเขาก็รู้สึกถึงพลังของจูบ โคตรดีเมื่อเสร็จสิ้นเรื่องราวทุกอย่างแล้วนะครับเจ้าแผนเนี่ยก็สัญญาว่าจะพาเด็กๆทุกคนไปยังดินแดนที่ใครไม่เคยเห็นแต่ว่าการจะไปที่นั่นได้ทุกคนจะต้องเหาะให้ได้ซะก่อนเวนดี้ก็กลัวมาก <laughs> ไม่ใช่หนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะเว้ยแต่ว่ามันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างการนึกถึงสิ่งดีๆที่ทำให้เธอนั้นมีความสุขและก็ผงวิเศษจากทิงเกอร์เบลมันจะทำให้เธอเนี่ยลอยได้พอได้ยินอย่างนั้นเวนดี้ก็ลองดูนะครับเธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอเป็นเด็กตัวเล็กและมีคนคอยสมเพชจึงทำให้เธอเนี่ยสามารถเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้อย่างง่ายดายว้าวไม่ต้องใช้ชุดเกราะตอนนี้ฉันเป็นซูเปอร์แมนแล้ว มันจะดีใจอะไรกันหนาวะเนี่ยขนาดหมามันยังทำได้เลยโดยเมื่อพวกเขาสามารถที่จะเหาะและล่องลอยขึ้นไปบนฟ้าไอ้เจ้าแผนก็ได้นำหน้าพาทุกคนเข้าสู่ดินแดนที่ไม่มีใครเคยพบอย่างเนเวอร์แลนด์ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ทั้งหลายเหล่ แต่ก็เห็นอยู่ฉากเดียวนี่แหละเหาะเฮ้วๆกันไปได้ไม่นานนะครับเวนดี้ก็สังเกตเห็นว่ามีลูกบอลพุ่งมาหาเธอแบบเฉียดฉิวกลับกลายเป็นว่าลูกบอลนี้เนี่ยก็คือลูกปืนใหญ่จากกลุ่มโจรสลัดเจ้าฮุกนั่นเองแผนพยายามบินหลอกล่อและพากลุ่มของเวนดี้ไปหลบอยู่ที่ตามแนวภูเขาเพื่อป้องกันกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาอย่างถี่ยิบถี่ยิบเวนดี้เนี่ยก็ร้องจากเลยทั้งชีวิตกูไม่เคยทำอะไรใครมาถึงที่นี่โดนปืนใหญ่ซะแล้วแต่แผนก็พยายามกล่อมเธอเลยครับว่ามันยิงฉันไม่ได้ยิงเธอ <laughs> มันจะโดนกูอยู่ล้อมล่อแล้วจนมีลูกกระสุนลูกหนึ่งพุ่งมาโดนพวกเขาอย่างจังๆตุ๊บุ๋ง นั่นแหละสมน้ำหน้าโมแต่คุยก่อนที่แม่สาวเวนดี้จะลอยเคว้งคว้างมาเกยตื้นอยู่ที่เกาะไกลๆณที่นี่เธอได้พบกับกลุ่มเด็กตะโปกที่นำโดยเจ้าหญิงขี่ม้าขาวที่มีนามว่าไทเกอร์ลิลี่แต่ว่าไอ้เจ้าพวกเด็กตะโปกลูกสมุนของเธอเนี่ยกลับมองว่าแม่สาวเวนดี้เนี่ยคือศัตรูเพราะที่มือเนี่ยดันกำหมวกของแผนปีเตอร์อยู่จึงทำให้พวกเขาจู่โจมเธอด้วยลูกธนูอันกระจ้อยร่อยกูต้องกลัวไหมเนี่ยพวกเขาก็เลยมาคุยกันดีๆเวนดี้พยายามอธิบายว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากฝีมือของโจรสลัดก็เลยทำให้พวกเด็กๆที่ตั้งชื่อกลุ่มตัวเองว่าเด็กหลงตกลงว่าจะช่วยเหลือเพราะพวกเขาจะต้องตามหาแผนปีเตอร์ด้วยพวกเขาใช้กล้องส่องไม้มองออกไปทางกลางทะเลก็พบกับเด็กน้อยสองคนถูกกลุ่มโจรสลัดจับไปเป็นตัวประกันถ้าอย่างนั้นคงไม่ดีแน่แล้วเพราะพวกมันคงจะพาพวกเขาก็ไปสู่เกาะหินหัวกะโหลกแน่ๆโดยที่มันก็เป็นอย่างนั้นที่จริงนะครับทางด้านกัปตันที่ตั้งชื่อตัวเองว่ากัปตันฮุกที่ต้องเรียกอย่างนั้นก็เพราะว่าเขามีตะขออยู่บนมือและหมอนี่เกลียดไอ้เจ้าแผนเข้าไส้เขาพยายามถามจอห์นกับไมเคิลว่าแกสองคนเป็นเด็กจากไหนแต่พวกเขาก็ไม่บอกกล่าวเพียงแค่ว่าปีเตอร์แพนจะมาช่วยเหลือพวกเขาก็เลยทำให้กัปตันฮุกเนี่ยตกลงไปว่าได้จะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีน้ำยาหรือเปล่าเรือโจรสลัดของกัปตันฮุกมุ่งหน้าเข้าสู่เกาะหินกะโหลกซึ่งที่นั่นเป็นลานประหารคนที่ไม่เชื่อฟังและไม่เคารพกฎของเขาโดยเฉพาะพวกเด็กๆที่ดินแดนนี้ไม่เป็นที่ต้องการฉันละเกียดนักเด็กตะโบกแต่ในขณะที่กำลังจะลงโทษด้วยการจับไมเคิลและจอห์นมัตโซเพื่อให้น้ำทะเลนั้นหนุนขึ้นสูงท่วมคอพวกเขาจู่ๆกัปตันฮุกก็สังเกตว่ามีลูกเรือไม่คุ้นหน้าคนหนึ่งมายืนจ้องงวยอยู่เฮ้ยแกเป็นใครวะบอกทีสิทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นหน้าฉับพลันนั่นเองเจ้าตัวปลอมเนี่ยก็กลายเป็นแผนปีเตอร์คนที่กล่าวทักสวัสดีกับทุกๆคน ว่าไงรอฉันนานเลยนะฉับพลันคำสั่งจู่โจมของกัปตันฮุกก็ทำให้พวกลูกน้องกูเข้าไปหวังจะสังหารแผนปีเตอร์ให้ตายสิ้นและมันก็เหมือนเดิมเลยครับด้วยความเท่ความเก๊กและอวดดีของไอ้เจ้าแผนก็จัดการลูกน้องทั้งหมดของกัปตันฮุกได้อย่างง่ายดายและทั้งสองคนก็เข้าต่อสู้กันโดยที่มีปากเสียงกันไปด้วย เวนดี้สังเกตเห็นว่าไอ้สองหน่อนี้มันต้องมีเรื่องราวอะไรกันแน่ๆในขณะที่องค์หญิงไทเกอร์ลิลลี่และก็พวกลูกน้องเด็กหลงของเธอก็เข้าช่วยเหลือทั้งจอห์นและไมเคิลได้สำเร็จแต่ว่าไอ้เจ้าแผนเนี่ยดันไปประมาทเพราะมัวแต่พูดจีบกับเวนดี้เลยโดนกัปตันฮุกใช้ตะขอดึงเงาของตัวเองจนหน้าขมำส่งผลให้พลาดท่าเกือบโดนปาดคอซะได้เฮ้ยแต่ว่านั่นก็ไม่วายที่จะปากดีต่อแน่จริงก็ฟันสิให้คอขาดชับๆไปเลยซึ่งกัปตันฮุกก็จะจัดให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นไปยืนอยู่บนตัวของจระเข้ตัวเบลอที่ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเฮ้ยเลยทำให้สถานการณ์กลับพลิกตาลปัตรกลุ่มของโจรสลัดโดนโคตรไอ้เข้เล่นงานในขณะที่ทางแผนปีเตอร์ได้พาทุกคนหลบหนีด้วยความสบายใจเฉิบเหตุการณ์ความพ่ายแพ้ที่โดนโคตรไอ้เข้ไล่งาบกันทั้งเรือเนี่ยนะครับก็ทำให้กัปตันฮุกแค้นมาก สักวันฉันจะแก้แค้นแกให้ได้ไอ้แผนทางด้านปีเตอร์ก็กล่าวว่าการผจญภัยและเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยโคตรมันและบานตะไทยจัดๆซึ่งคำพูดนั้นไม่เข้าหูแม่สาวเวนดี้เอาซะเลยเพราะน้องของเธอเนี่ยตกอยู่ในอันตรายจนเกือบจะตายดันกล้าพูดอย่างนี้เหรอเธอเลยตบหน้าไอ้เจ้าแผนเป็นหนึ่งฉาดข้อหาเป็นเด็กไม่รู้จักโตสักทีนี่มันเรื่องเลวร้ายสดๆแผนก็กล่าวว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะฉันชนะตลอดและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเห็นไหมใช่แล้วครับเรื่องนั้นนะไม่มีใครเถียงเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้แต่น้องๆฉันและผู้ติดตามของนายล่ะเขาทำได้แบบนายไหมคิดถึงหัวอกคนอื่นบ้างเจ้าแผนได้ยินอย่างนั้นก็เลยเหาะจากไปทิ้งให้เวนดี้อยู่กับกลุ่มพวกเด็กหลงที่มีที่มั่นอยู่กลางป่าในค่ำคืนนั้นเวนดี้ก็สงสัยเป็นอย่างมากว่าเด็กพวกนี้เนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอพยายามถามพวกเขาถึงพ่อแม่และคนอื่นๆที่รู้จักแต่ก็ได้รับคำตอบว่า
พ่อแม่เป็นใครอะ นึกไม่ออก
แถมยังขอร้องให้เวนดี้เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนด้วยแต่ว่าเวนดี้ก็ยังมีเรื่องสงสัยเต็มหัวไปหมดเธอถามกับไอ้เจ้าแผนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เปรียบเสมือนที่นั่งของราชาว่าทำไมจะต้องต่อสู้กับกัปตันฮุกด้วยปีเตอร์ตอบว่ามันก็เรื่องง่ายๆเพราะมันเป็นคนเลวส่วนฉันเป็นตัวดีแค่นั้นแหละเธอจึงพยายามพูดเตือนสติว่าไม่ ก่อนหน้านี้พวกเธอรู้จักกันได้ยังไงก่อนจะไปสู้กันนะเจ้าแผนเนี่ยก็ไม่พูดต่อเอาแต่ว่าฉันคือปีเตอร์แพนปีเตอร์แพนซ้ำๆฉันไม่ต้องการใครและฉันก็ไม่ต้องการพ่อแม่จนพวกเด็กๆเนี่ยกล่าวถึงคุณแม่กันยกใหญ่ว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าได้เจอแม่ของพวกเขาปีเตอร์ได้ยินอย่างนั้นก็โมโหมากหยุดสักทีห้ามมีใครพูดถึงพ่อแม่อีกเด็ดขาดถ้าเกิดมีพวกเขาพวกเราก็จะไม่สนุกอีกต่อไปลองนึกดูว่าโตไปแล้วจะเจออะไรกันบ้างและปีเตอร์ก็วิ่งหนีหายวับไปเวนดี้เห็นอย่างนั้นจึงรีบตามเข้าไปพร้อมถามว่านายมีปัญหาอะไรไหมปีเตอร์พยายามกล่าวว่าเธอมาที่นี่และกล่อมผู้ติดตามฉันว่าพวกเขาไม่มีความสุขและต้องการสิ่งที่เรียกว่าพ่อแม่แบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันฮะพอเป็นอย่างเนี้ยแม่สาวเวนดี้เลยจับไต๋ได้ว่าจริงๆแล้วกัปตันฮุกกับปีเตอร์แพนน่าจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนที่จะทะเลาะกันรุนแรงและแยกย้ายจากกันไปใช่ไหมเจ้าแผนก็ยอมรับว่าเรื่องเป็นตามนั้นฮุกเป็นเพื่อนสนิทของฉันและเป็นเด็กหลงคนแรกในกลุ่มแต่ว่าเขาคงจะไม่ชอบฉันสักเท่าไหร่เพราะสุดท้ายหมอนั่นก็หนีจากไป พอกลับมาก็กลายเป็นบ้าตั้งกลุ่มโจรสลัดมาต่อต้านฉันซะงั้นฉันละงึดสมองมันจริงๆไม่รู้อะไรไปเป่าหูเขาอยู่เป็นเด็กดีจะตายนั่งรอค่ายก็มีคนปลอบเวนดี้ได้ยินอย่างนั้นเลยบอกว่านายต้องมีเหตุผลหน่อยนะเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องโตขึ้นแต่เจ้าแผนก็โมโหเหาะเข้ามาใกล้ๆเวนดี้และต่อว่าเธอจะอยากกลับไปทำไมกลับไปก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบมากมายอยู่ที่นี่มีความสุขมากกว่าพวกเราจะสนุกแบบไม่มีวันจบสิ้นเธอนี่มันเข้าใจยากจริงๆหลังจากนั้นปีเตอร์ก็เดินหนีไปทิ้งให้เวนดี้ลงมาข้างล่างอย่างลำพังซึ่งในคราวนี้เธอก็ต้องตกใจแหละครับเพราะว่าบรรดาลูกสมุนของไอ้เจ้ากัปตันฮุกได้จับเด็กทุกคนเป็นตัวประกันไว้เรียบร้อยแถมตัวของเขาก็ขึ้นไปเจรจากับปีเตอร์แผนเพื่อมาท้าดวลต่อสู้ตัวต่อตัวเช่นที่เคยทำมากันทุกครั้งทว่าคราวนี้ไอ้เจ้าแผนดันพลาดโดนกัปตันฮุกฟันไปที่หน้าอกชวาบจนร่างของเขาเนี่ยล่วงลงจากหอคอยไปโดนผืนแผ่นดินจนทะลุส่วนนางฟ้าอย่างทิงเกอร์เบลและเด็กคนอื่นๆก็ถูกจับไปขึ้นเรือกันอีกรอบโดยที่ในระหว่างนั้นกัปตันฮุกเองควรจะมีความรู้สึกดีใจที่เขาสามารถจัดการคู่อริตลอดกาลได้แล้วแต่มันกลับกันจิตใจของเขากลับว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะเมื่อตอนยิ่งเล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่สาวเวนดี้ฟังเธอก็สามารถจับจุดเขาได้อย่างแม่นยำว่าสาเหตุที่คุณหนีปีเตอร์แพนไปเป็นเพราะว่าคุณคิดถึงแม่ใช่ไหมกัปตันฮุกก็ตอบในสภาพที่น้ำตาคลอเบ้าใช่แล้ว การคิดถึงแม่มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอหมอนั่นมันไล่ฉันออกมาเพียงเพราะฉันคิดถึงแม่ก่อนที่ตัวของกัปตันฮุกจะได้รับการช่วยเหลือจากพวกโจรสลัดและตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไต่เต้าจนได้เป็นกัปตันเรือในที่สุดเมื่อพูดจบเขาก็จัดการที่จะสั่งประหารทุกๆคนแต่ว่าเวนดี้เนี่ยได้ขอร้องไว้เพราะต้องการที่จะปกป้องเด็กๆและน้องชายเธอจึงอาสาที่จะใช้ตัวเองเนี่ยไปตายแทนพวกเขา กัปตันฮุกเลยจัดให้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวโดนแน่นางตัวดีทางฝั่งของไอ้เจ้าแผนปีเตอร์เองก็ได้รับการช่วยเหลือจากองค์หญิงไทเกอร์ลิลี่ที่ใช้สมุนไพรป่ามารักษาแผลของเขาจนหายดีแต่ทว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเหาะได้เลยไม่รู้ว่าจะไปช่วยเหลือพวกเพื่อนๆยังไงไทเกอร์ลิลี่จึงยื่นมือมาช่วยเหลือในขณะที่ทางเวนดี้เองก็กำลังจะถูกประหารโดยการล่ามโซ่ให้จมลงไปกับท้องทะเลแต่ในจังหวะนั้นเวนดี้ได้นึกถึงช่วงชีวิตที่มีความสุขในเวลาที่เธอจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างการตั้งใจเรียนหนังสือโตเป็นสาวเข้ารับปริญญาและมีสามีออกลูกออกหลานและกลายเป็นยายแก่ที่นอนแห้งเหี่ยวอยู่บนโซฟารอวันตายและแล้วตัวของเธอก็ลอยขึ้นวิ่งด้วยความเชื่อและการช่วยเหลือจากทิงเกอร์เบลที่สามารถเอาตัวรอดออกมาได้แต่นั่นก็หาสร้างความหวาดกลัวให้กับกัปตันฮุกไม่ มีแค่เธอจะสู้ฉันกับลูกน้องโจรสลัดได้ยังไงเวนดี้ก็เลยจัดการเสกเอาเรือเนี่ยลอยขึ้นฟ้าไปเลยดูสิว่าโจรสลัดจะทำยังไงเมื่อลอยได้
ก็เพราะอย่างนี้ฉันถึงเกลียดเด็กตะโปก
เมื่อเรือทั้งลำลอยขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับหน้าผาปีเตอร์แพนที่ขึ้นม้ามากับองค์หญิงไทเกอร์ลิลี่ก็กระโจนขึ้นมาบนเรือด้วยความคิดถึงสวัสดีคิดถึงคนหล่อไหมกัปตันฮุกเนี่ยก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่ามึงรอดมาได้ดีแล้วล่ะจะได้มาสู้กันต่อจึงทำให้สงครามระหว่างเหล่าโจรสลัดและพวกเด็กๆเลยเริ่มขึ้นแล้วก็โอ้โหก็ไม่อยากเชื่ออีนางเวนดี้เนี่ยอยู่ๆก็กลายเป็นนักดาบระดับมือโปรไปซะงั้นสงสัยได้รับ buff จากทิงเกอร์เบลกันทั้งลำพวกเด็กน้อยที่ตะโกน war cry อย่างโหดเหี้ยมก็กระหน่ำทำสงครามกับพวกโจรจนหลายคนพ่ายแพ้ไปอย่างน่าสงสารเหตุการณ์ยิ่งแล้วใหญ่เมื่อนางเวนดี้เนี่ยบังคับให้เรือทั้งลำห้อยหัวจนพวกลูกเรือโจรสลัดร่วงลงไปทะเลตุบุ๋มตุบุ๋มเหลือเพียงแต่กัปตันฮุกและปีเตอร์แผนเท่านั้นเขาเนี่ยไม่อยากสู้กับกัปตันแล้วฉันเบื่อแล้วล่ะฉันจะยอมแพ้แล้วก็ขอโทษนายที่ไล่นายไปถ้ารู้ฉันมันแย่เรามาคืนดีกันเถอะนะกัปตันฮุกได้ยินอย่างนั้นก็อึ้งๆไปพักหนึ่งนะครับมึงมาพูดอะไรตอนนี้เนี่ยมันจะจบเรื่องแล้วตายห่าไปซะปีเตอร์ก่อนที่มันจะลงมือเวนดี้ก็มาใช้ดาบรับไว้และกล่าวว่า
นี่โตได้แล้วนะเนี่ยทำตัวเป็นเด็กกระโปรงอยู่ได้
แต่แล้วปืนใหญ่ที่ถูกยิงมาจากฝีมือของไมเคิลและจอห์นก็ลอยไปกระแทกกับกระโดงเรือจนกัปตันฮุกเนี่ยเกือบร่วงลงไปข้างล่างแต่ไอ้เจ้าแผนพยายามพูดจาให้กัปตันฮุกหรือเจมในชื่อของเพื่อนเก่านึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขไว้แล้วนายจะลอยได้ <laughs> แบบฟินๆน่ะกัปตันฮุกก็รับปากได้ เฮ้ยชิบหายแล้วความสุขมันคืออะไรอะด้วยเหตุนี้เองนะครับกัปตันฮุกก็ร่วงลงไปสู่ทะเลในสภาพที่แสบหลังสุดๆในขณะที่ปีเตอร์ที่ได้รับข้อคิดก็ยอมพาทุกคนกลับไปส่งบ้านด้วยเรือโจรสลัดของกัปตันฮุกพวกเขามุ่งสู่ลอนดอนซึ่งเป็นบ้านของเวนดี้โดยในขณะนั้นพ่อแม่ที่ได้ยินเสียงตึกตักโครมครามก็รีบขึ้นมาดูห้องของลูกสาวพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้มีเด็กกระโปกอยู่หลายคนซะเหลือเกิน <laughs> อะไรวะเนี่ยเวนดี้ที่ไม่เห็นว่าไอ้เจ้าแผนจะมาร่วมด้วยจึงขึ้นไปหาเขาบนหลังคาและกล่าวว่าทำไมนายไม่มาอยู่กับฉันล่ะแต่ปีเตอร์ได้ยอมเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเวนดี้ฟังว่าจริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยเคยเป็นบ้านของเขามาก่อนเมื่อนานมากแล้วเขาจะมาตามหาเด็กหลายๆคนที่มีความคิดไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่เพื่อไปยังดินแดนแห่งนิทานที่เรียกว่าเนเวอร์แลนด์ที่นั่นทุกคนจะมีความสุขกันและสาเหตุที่เขาต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าวันหนึ่งปีเตอร์ถูกคุณแม่ดุในเรื่องที่เขาทำตัวไม่รู้จักโตปีเตอร์จึงหนีออกจากบ้านและไม่กลับมาอีกเลยจนเวลาล่วงนานไปเขาได้กลับมาอีกครั้งก็พบว่าคุณแม่นั้นได้หายไปซะแล้วเหลือไว้แต่เพียงบ้านหลังเปล่าๆตั้งแต่นั้นเขาเลยตัดสินใจว่าฉันจะเป็นเด็กตลอดไปแต่เวนดี้ก็พูดจาชักชวนให้ไอ้เจ้าแผนเนี่ยไปอยู่กับเธอก็ได้พวกเราจะเติบโตไปด้วยกันแต่ไม่ว่ายังไงไอ้เจ้าแผนปีเตอร์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะกลับไปยังเนเวอร์แลนด์ดินแดนที่จะมีแต่ความสุขและความสนุกไม่จบสิ้น ฉันจะไม่มีทางเป็นผู้ใหญ่ลาก่อนเวนดี้ด้วยหลังจากที่ไอ้เจ้าแผนกลับไปยังเนเวอร์แลนด์แล้วเขาก็นำเรือกลับไปคืนเจ้ากัปตันฮุกและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะยอมกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของไอ้แผนปีเตอร์กับนางหนูเวนดี้ตัวดีปี 2023 ได้จบลงไว้เพียงเท่านี้ใครเป็นแฟนไอ้เจ้าแผนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันที่ข้างล่างนะครับผมหรืออยากจะไปดูหนังเต็มแล้วค่อยมาคุยกันก็ได้นะถือซะว่าสนับสนุนดิสนีย์พลัสกันด้วย <laughs> โดยส่วนตัวแล้วเวอร์ชันนี้เด็กดูยังเครียดเลยครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่บันเทิงเลยผมกล้าฟันธงเลยว่าเด็กมันต้องเกาหัวเงกๆแน่นอนว่าทำไมตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนั้นนอกจากความสับสนและโอลหม่านแล้วเนื้อเรื่องก็ดูมีความ dark อยู่ไม่น้อยนะนิดๆจริงๆซึ่งตรงเนี้ยผมชอบแต่ด้วยความที่มัน safe อยากจะให้เป็นเด็กหนังดูก็เลยออกมาวุ่นเว้อเว้อเว้อแววแววอย่างที่เห็นโอ้ยกูเห็นจระเข้กระโปกตัวเดียวเนี่ยนะและซีนก็น้อยนิดมากจะไปขายไอ้เจ้าแผนก็โอ้โหมันเหมือนเด็กเอาแต่ใจมากกว่าส่วนทิงเกอร์เบลเนี่ยก็ คือทั้งเรื่องเนี่ยนางพูดไม่ได้นะฮะนางก็จะอมปากแล้วก็จีบปากแบบจุ๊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 บค่อนข้างที่น่ารำคาญเหมือนกันเรียกได้ว่าถ้าไม่มีทิงเกอร์เบลเนี่ยเรื่องก็ไม่เสียหายครับเพราะนางแทบไม่มีความจำเป็นอะไรเลยดูนะนี่ขนาดตัวสำคัญนะเนี่ยในหนังนี่แบบจืดมากบทของเวนดี้ก็มีหลายฉากที่รำคาญเหมือนกันนะโธ่เอ้ยทำไมมันขัดหูขัดตาไปหมดแถมนางเงือกที่เป็นปลาหมึกโผล่มาก็แป๊บเดียวจริงๆข้อดีอย่างเดียวของหนังเรื่องนี้นะครับปีเตอร์แพนกับวินดี้ปี 2023 ก็คือแก่นของเรื่องนะสิ่งที่หนังพยายามจะบอกกับเด็กที่ดูหนังเรื่องนี้ก็คือว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะซุกซนหรือเล่นสนุกไปได้ตลอดเวลานะครับทุกคนเนี่ยจะมีความรับผิดชอบไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามยังไงซะสิ่งเหล่านี้จะติดตัวเราอยู่ตลอดไม่ว่าเราจะอยู่วัยไหนหากไร้วินัยและไม่มีเป้าหมายแล้วก็คุณก็จะกลายเป็นแค่คนบ้าที่จมอยู่กับอดีตเหมือนกับกัปตันฮุกนั่นเองก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และติดตามคลิปของผมเจอกันอีกครั้งในสปอยเรื่องมากวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ